ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามภพมาเป็นนางร้าย ตอนที่ 58 ตอน เพราะว่าเพิ่งพบเจอจึงปล่อยให้พลัดพรากอีกไม่ได้ ไป๋อวี้และโอหยางเฟยหลงเดินเคียงข้างกัน โดยไร้ซึ่งคำพูดใดๆ ทั้งสองร่างกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบของคนตัวโตที่จะต้องเดินทางกลับชายแดนภายในคืนนี้ คราวนี้เป็นโอหยางเฟยหลงที่นำทางไปยังป่านอกเมือง โดยไม่หลงทาง สายลมพัดพาความหนาวมากระทบผิวกาย แต่ทั้งคู่ต่างอบอุ่นหัวใจอย่างประหลาด หากว่าท่านตกอยู่ในน้ำมือของศัตรู จะทำอย่างไรเจ้าคะ แม้จะอบอุ่นหัวใจเพียงใด แต่อนาคตข้างหน้าที่นางพอจะจำได้เลือนลาง ก็ยังรบกวนจิตใจของนางอยู่ เพราะเป็นห่วงเหลือเกินว่า เขาจะได้รับอันตราย เช่นเดียวกับในซีรีส์ หากว่าต้องตาย ก็จะไม่ขอทำลายแผ่นดิน เสียงทุ้มกล่าวด้วยความหนักแน่น เป็นเรื่องปกติที่สายลับนายทหาร หรือแม้กระทั่งแม่ทัพของกองทัพ จะถูกจับตัวไปเพื่อเค้นเอาข่าวสาร แผนการรบ หรือแลกเปลี่ยนกับการถอยทัพ เพื่อให้ได้ชัยชนะเหนือศัตรู ซึ่งชายชาติทหารเช่นโอหยางเฟยหลงนะหรือจะใจเสาะยอมให้ตนตกเป็นเครื่องมือของศัตรู เพื่อทำลายบ้านเมืองของตน ความตายจึงเป็นทางเลือกที่มังกรดำผู้นี้ ไม่คิดจะลังเลที่จะเดินกลับไปหามัน เจ้ากังวลสิ่งใด สองเท้าหยุดลงกลางคัน ไหล่บางถูกกอบกุม ด้วยมือหนาของบุรุษผู้สังเกตได้ว่านางเงียบไปหลังจากเอ่ยถึงเรื่องนี้ ไป๋อวี้เม้มริมฝีปาก ความคิดในหัวตบตีกันไปเสียหมด เรื่องราวของสงครามในครั้งนั้น นางรู้ดีถึงผลลัพธ์ แต่เรื่องรายละเอียดนั้น นางไม่รู้ดีนัก แต่เพราะโอหยางเฟยหลงหายตัวไป โอหยางหมิงเซียนจึงนำทัพ และสร้างผลงาน สุดท้ายต้าหยางรบชนะเช่นเดียวกับโอหยางเฟยหลงกลับมา พร้อมกับกองทัพ นางไม่แน่ใจว่าจะบอกเรื่องนี้แก่เขาดีหรือไม่ และหากนางบอกออกไป อนาคตจะเปลี่ยนหรือไม่ แล้วหากอนาคตเปลี่ยนไป ชัยชนะที่นางมองเห็นจะแปรเปลี่ยนไปอีกหรือไม่ นางไม่แน่ใจสักนิด นางเป็นห่วงเขา แต่ก็ห่วงอนาคต นางไม่อยากทำให้เขาได้รับอันตรายใดๆ แต่ชัยชนะที่เขามีอยู่ ก็สำคัญไม่แพ้กัน หากวันนี้นางบอกถึงเหตุการณ์ข้างหน้า อนาคตอาจจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่ไป๋อวี้ไม่เชื่อใจในฝีมือของโอหยางเฟยหลง แต่หากเป็นเรื่องของเขาแล้ว นางร้ายผู้นี้ไม่กล้าล้อเล่นกับโชคชะตา นางควรทำอย่างไรดีหรือ เสี่ยวอี้ เพคะ โอหยางเฟยหลงขมวดคิ้ว สตรีผู้นี้ขานรับ เช่นนี้แสดงว่าสมองน้อยๆนั่นกำลังขบคิดสิ่งใดอยู่เป็นแน่ พูดเป็นอีกครั้งที่จะต้องดุผ่านน้ำเสียง ไป๋อวี้หลับตาลงอย่างจนใจ หากว่าวันหนึ่งท่านถูกต้าชูจับตัวไปเล่า มันจะไม่เป็นเช่นนั้น ถ้าหากมันเป็นเช่นนั้นล่ะเจ้าคะ ในตาสีรัติการจับจ้องไปที่บุรุษตรงหน้า ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวล หากว่าท่านพลาดท่าเสียที ถูกจับตัวไป หากว่าท่านถูกพวกเขากักขัง ถูกทรมาน ข้าก็จะกลับมา ยืนยันด้วยน้ำเสียงหนักแน่น โอหยางเฟยหลงไม่รู้ว่าเอาความมั่นใจเช่นนั้นมาจากที่ใด ทั้งที่รู้ว่ามีโอกาสน้อยมากหากถูกศัตรูจับตัวไปแล้ว รอดกลับมา แต่สายตาของสตรีตรงหน้ากลับทำให้เขาเลือกที่จะกล่าวเช่นนั้นออกไป อีกทั้งหัวใจก็ยืนยันว่าจะต้องกลับมา เขาจะต้องชนะและกลับมาหานาง เสี่ยวอี้ สองมือใหญ่เลื่อนจากหัวไหล่บาง มาที่แก้มนุ่มของคนที่ยังไม่คลายความกังวลไปจากแววตา ที่ผ่านมาข้าล้วนฆ่าฟันเพื่อบ้านเมือง เพื่อบัลลังก์ เพราะฮ่องเต้เป็นเหตุผลที่ข้าจะเสียดายชีวิต แต่ศึกนี้ต่างออกไป อย่างไรเจ้าคะ แม้ในตาสีทองที่จับจ้องมานั้น จะสื่อออกมาแล้วว่าศึกนี้มันต่างอย่างไร แต่นางกลับอยากได้ยินจากปากเขาชัดๆ เผื่อว่ามันจะลดความวุ่นวายในหัวของนางได้บ้าง เพราะหากข้าแพ้ในศึกนี้ข้าจะไม่มีวันได้กลับมาที่นี่อีก ท่านจะไม่มีวันกลับเมืองหลวงหรือเจ้าคะ โอหยางเฟยหลงพยักหน้า ริมฝีปากแย้มยิ้มบางเบา เช่นนั้นข้าจึงไม่มีวันแพ้เด็ดขาด ไม่ว่าจะต้องเจอกับสิ่งใดข้าก็จะกลับมา เข้าใจแล้วหรือไม่ตัวโง่งม ไป๋อวี้ไม่ตอบ เพียงพยักหน้าพร้อมกับน้ำตาหนึ่งหยด ที่หล่นลงมาจากดวงตาคู่งาม อย่าร้องไห้ มือใหญ่ปาดน้ำตาให้คนตัวเล็กแผ่วเบา แค่นี้ก็อัปลักษณ์เกินพอแล้ว คล้ายว่าไป๋อวี้ไม่ได้ยินแล้วว่าร่างสูงพูดสิ่งใด เพียงแค่คนตรงหน้ายืนยันว่าจะกลับมา น้ำตาที่ไม่ทราบสาเหตุก็พรั่งพรูออกมา เดือดร้อนให้คนตัวใหญ่คอยปาดน้ำตาออกจากใบหน้างามให้ เจ้าต้องรักษาตัว เป็นประโยคคำสั่ง แต่น้ำเสียงกลับอ่อนโยนยิ่ง ไป๋อวี้พยักหน้าอยู่หลายครั้ง ริมฝีปากแดงขบเม้มไว้ เพื่อกลั้นเสียงสะอื้น โอหยางเฟยหลงเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ ท่านก็ด้วย คล้ายว่าเสียงหัวเราะของผู้เป็นแม่ทัพ จะทำให้ร่างบางเขินอายจนเก็บน้ำตาของตนได้ ดวงตาสีนิลจ้องมองใบหน้าของคนที่กำลังจะไปเสี่ยงอันตราย แต่กลับบอกให้นางรักษาตัว รักษาตัวด้วยนะเจ้าคะ อืม ห้ามเจ็บ อืม ห้ามป่วย อืม ห้ามไข้ อืม ห้ามนอกใจ หืม โอหยางเฟยหลงเลิกคิ้ว ไป๋อวี้ยักคิ้วกลับ จมูกรั้นของคนช่างกวน ถูกมือหนาบีบเบาๆ สตรีไร้ยางอาย แล้วรักหรือไม่เจ้าคะ อันนี้คิดในใจ หน้างามๆของนางไม่หนาพอที่จะถามออกไป ท่านแม่ทัพใหญ่พะยะค่ะ เสียงบุคคลที่สามทำให้สองร่างผละออกจากกัน ไป๋อวี้และโอหยางเฟยหลงมองไปที่ต้นเสียง ก็พบว่าเป็นทหารสามนายของกองทัพใหญ่ที่คุกเข่าอยู่ไม่ไกลนัก ความจริงแล้ว ทั้งคู่เดินมาจนเกือบถึงจุดนัดพบแล้ว แต่เพราะบทสนทนาเมื่อครู่ จึงทำให้ต้องหยุดอยู่สักพัก จนขบวนเดินทางรู้สึกตัวถึงตัวตนของทั้งคู่ ต้องออกมาตรวจสอบดูว่าเหตุใดจึงเงียบหายไป แต่ก็ไม่คิดว่าพวกเขาทั้งสามจะเข้ามาขัดจังหวะเสียได้ แต่เมื่อมาแล้วก็ช่วยไม่ได้ จึงคุกเข่าลงไปแต่โดยดี คุณชายสวีมาพร้อมแล้วหรือ โอหยางเฟยหลงยังคงแยกแยะความสำคัญได้เป็นอย่างดี นายทหารทั้งหลายแอบพ่นลมหายใจอย่างโล่งอก ก่อนผู้เป็นนายกองจะเป็นคนตอบขึ้น พะยะค่ะ เช่นนั้นก็ไปเถอะ ผู้เป็นแม่ทัพกล่าวกับนายทหารของตน แต่จับจูงมือไป๋อวี้ให้เดินตาม ไม่นานขบวนเดินทางจำนวนเกือบ30กว่านาย ก็ปรากฏสู่สายตาของไป๋อวี้ ทั้งหมดอยู่ในชุดเกราะ พร้อมรบ และยืนเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ เพราะอยู่กับโอหยางเฟยหลงมานาน ธรรมเนียมห้ามมองหน้าชนชั้นสูง จึงถูกยกเว้นเอาไว้ คราวนี้นายทหารทั้งหลายมองเห็นร่างสตรีที่เดินตามผู้บังคับบัญชาของตนเต็มสองตา นางเป็นผู้ใดกัน บังอาจ นายทหารทั้งหลายรีบเก็บสายตาของตนทันที น้อยครั้งนักที่ท่านแม่ทัพใหญ่จะใช้คำนี้กับพวกเขาที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมา สตรีผู้นี้คงสำคัญมาก ทุกคนในตอนนี้ไม่กล้าแม้แต่จะมองชายอาภรณ์ของนาง ไป๋อวี้เองก็ก้มหน้าลง ไม่กล้าสบตาผู้ใดด้วยมือเล็กที่ถูกจับกุม และด้วยตนเป็นสาเหตุที่ทำให้นายทหารเหล่านี้จะต้องรออยู่นาน โอหยางเฟยหลงฟังเสียงรายงานของนายกองคนที่เดินตามหลังมา ไม่นานร่างสูงก็ปล่อยมือจากนาง และก้าวออกไปให้นายทหารในบังคับบัญชา สวมชุดเกราะให้อย่างเต็มยศเพื่อการเดินทาง ไป๋อวี้เหลือบมองขั้นตอนการแต่งตัวของคนตรงหน้าอย่างปลงใจ นางไม่เคยศึกษาเรื่องนี้ น่าเสียดายที่ไม่สามารถช่วยเขาสวมมันได้ แต่ทางที่ดีคือ เขาไม่ต้องสวมใส่มันอีกเลยจะดีที่สุด รูปร่างดีไม่ใช่เล่น ไป๋อวี้มองเจ้าของรูปร่างสูงล่ำที่ว่าแล้วพยักหน้าเห็นด้วย ใช่ โอ๊ะ โฮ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  สวีหลวนเล่อ ว่ายังไงชะนีจอมหื่น ข้าไม่ได้มองรูปร่างเขา ฉะนั้นหรือ กระเทยแอ๊บแมนเอ้ย โฮโฮโฮ แม้ไม่มีพัดประจำตัว แต่ก็ยังหัวเราะเบาๆ ด้วยจริตจะก้านที่คุ้นเคย เพราะมัวแต่ก้มหน้า ไป๋อวี้จึงไม่รู้ว่าสหายของตนนั้น ยืนอยู่ที่นี่ด้วย สอบถามกันด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแล้ว จึงรู้ว่าโอหยางเฟยหลงเรียกตัวสวีหลวนเล่อมาที่นี่ เพื่อให้พาไป๋อวี้กลับจวนอย่างปลอดภัย ไม่นานนัก ท่านแม่ทัพใหญ่ก็แต่งกายเสร็จ ร่างสูงไม่ได้เข้ามาล่ำลานางแต่อย่างใด ไป๋อวี้มองร่างสูงใหญ่ที่ตรงไปที่ม้าตัวใหญ่ แล้วดีดตัวขึ้นไปนั่งบนหลังม้าอาชา ด้วยท่วงท่าสง่างาม ทรนง องอาจ ดุดัน นี่คือมังกรดำแห่งต้าหยาง โอหยางเฟยหลง ควบม้าจากไปด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ภายใต้หน้ากากมังกรดำ ไป๋อวี้มองตามร่างสูงจนลับสายตา ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา ส่งกันพันลี้ อย่างไรเสียก็ต้องจากกัน สรุปแล้ว ปักใจที่มังกรผู้นั้นใช่หรือไม่ เจ้าเห็นว่าอย่างไรล่ะ เห็นชะนีที่กำลังมีความรัก ก็อย่างที่เจ้าเห็น เฮ้อ สวีหลวนเล่อทอดถอนใจด้วยกิริยานุ่มนิ่มแตกต่างจากเมื่อครู่ที่ยังมีโอหยางเฟยหลงอยู่ด้วย ถอนหายใจอันใดกัน ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าคุณหนูไปวีผู้ปักใจรักเพียงฉินอ๋องที่ถึงขั้นบาดหมางกับองค์ไท่จือหวังฮองเฮาและตระกูลหวังในวันนั้นกลับเปลี่ยนใจ หามังกรดำที่เพิ่งพบเจอ ไป๋อวี้ชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวเข้าเรือนเหมยฮวาเพราะเพิ่งพบเจอ เพราะว่าเพิ่งพบเจอจึงปล่อยให้พลัดพรากอีกไม่ได้ ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติภพใดเมื่อได้พบเจอกันแล้วนางจะไม่ยอมพลัดพรากจากเขาอีกตลอดไป คุณหนูเจ้าคะ ไทเฮามีรับสั่งให้คุณหนูเข้าเฝ้าเพคะ ไปอี้จ้องเสี่ยวซีเสี่ยวช้างหลุดหัวเราะเสี่ยวซีทำหน้าเหลอหลาไปอี้ยิ้มขำเจ้าว่าอันใดนะ ไทเฮามีรับสั่งให้คุณหนูเข้าเฝ้าเพคะ เอ้ยเจ้าค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าสองนายบ่าวหัวเราะท่าทางของสาวใช้หมาน้อยที่เพิ่งรู้ว่าตนพูดสิ่งใดผิดไปเมื่อเห็นว่าเสี่ยวซีมีสีหน้าคล้ายจะร่ำไห้เพราะอับอายทั้งไปวีและเสี่ยวฉางจึงกลั้นขำกันในที่สุด ร่างระหงลุกขึ้นยืนเต็มความสูงปล่อยให้สองสาวใช้ผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ใหม่ให้เหมาะสมสำหรับการเข้าวัง เจ้าดูแลน้องสาวของเจ้าบ้างนะเสี่ยวฉางช่วงนี้สตินางไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนัก เสี่ยวฉางหลุดยิ้มแม้จะเห็นหน้างอง้ำของสาวใช้ผู้ที่นับถือเป็นน้อง ตั้งแต่คุณหนูได้ตำแหน่งมาเสี่ยวซีก็ฝึกพูดคำราชาศัพท์เสียจนบ่าวปวดหัวเห็นทีว่าจะดูแลยากเจ้าค่ะ ไปอี้เลิกคิ้วมองคนหน้างอเจ้าฝึกไปใช้กับผู้ใดกันอีกไม่นานคุณหนูของบ่าวก็จะได้เป็นพระชายาต้องฝึกไว้ให้ชินสิเพคะ เมื่อครู่ยังหน้างอแต่คราวนี้กลับตอบด้วยน้ำเสียงสดใส สองมือก็จับอาภรณ์ให้นางอย่างคล่องแคล่ว ผู้ใดบอกเจ้ากัน ไม่มีผู้ใดบอกหรอกเจ้าค่ะแต่ทั่วเมืองหลวงต่างคาดเดาว่าคุณหนูผู้ได้ตำแหน่งท่านหญิงเหมยฮวาในปีนี้อย่างไรก็ต้องแต่งเข้าวังฉินอ๋องเป็นแน่เพราะ คุณหนูนั้นเพียบพร้อมไปทั้งฐานะและอายุอย่างไรก็ต้องออกเรือนไม่พ้นปีนี้แน่เจ้าค่ะ ประโยคหลังเป็นเสี่ยวฉางที่ขยายความว่าเหตุใดคนทั่วเมืองหลวงจึงคิดว่านางจะต้องแต่งออกไป ข่าวว่าไทเฮาเรียกคุณหนูเข้าวังในวันนี้ก็แพร่หลายไปทั่วแล้วผู้ใดก็ว่าคงไม่แคล้วพูดเรื่องแต่งงานแน่เจ้าค่ะ แล้วเจ้าเล่าคิดว่าข้าควรแต่งให้ชินอ๋องเช่นนั้นหรือ ไป๋อวี้เริ่มนึกสนุกกับข่าวลือทั้งหลาย จึงถามสาวใช้ใกล้ชิดทั้งสอง บ่าวมิกล้าหรอกเจ้าค่ะ เสี่ยวฉางยังคงรู้ความเหมือนเดิม บ่าว เสี่ยวซีแม้อยากจะตอบสิ่งที่คิดในใจ แต่ก็ต้องหยุดปากไว้ เมื่อเห็นว่าเสี่ยวฉางตอบไปเช่นนั้น เจ้าว่ามาเถอะ ไป๋อวี้มองเสี่ยวซีผ่านเงาสะท้อนของกระจกทองเหลือง หลังจากที่ย้ายมานั่งตรงนี้ เพื่อแต่งหน้าและทำผมใหม่ หากเป็นเมื่อก่อน บ่าวคงต้องตอบว่าฉินอ๋องอย่างไม่แคลงใจเลยเจ้าค่ะ แต่หากเป็นตอนนี้แล้ว ตอนนี้ทำไมหรือ ไป๋อวี้เอียงใบหน้ามองความเรียบร้อยในกระจก หลังจากสาวใช้ทั้งสองแต่งหน้า และทำผมให้นางอย่างงดงามและรวดเร็ว ตอนนี้บ่าวเห็นว่าคุณหนูเปลี่ยนไปแล้วเจ้าค่ะ เสี่ยวซีตอบอ้อมแอม ข้างามขึ้นอย่างนั้นหรือ กล่าวหยอกไปหนึ่งครา ก่อนเลื่อนสายตาไปที่สาวใช้อีกคน ที่เลือกจะเงียบ เจ้าเห็นว่าข้าเปลี่ยนไปแล้วอย่างไร เสี่ยวฉางก้มใบหน้าลงหลบสายตา จากนั้นสองสาวใช้ก็นั่งลงคุกเข่า ต่อหน้านางอย่างรวดเร็ว คุณหนูโปรดอภัยด้วยเจ้าค่ะ ไป๋อวี้มองทั้งสองด้วยความเอ็นดู คงจะกลัวนางโกรธที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวนางออกมาตรงๆ ทั้งที่ด้วยฐานะแล้ว ทั้งสองไม่สามารถทำได้ อย่าได้คิดสิ่งใด หากพวกเจ้าติดตามข้ามาสักพักแล้ว ข้าถามเพียงเพราะอยากรู้ว่าข้าคนนี้เปลี่ยนไปอย่างไรก็เท่านั้นเอง สาวใช้ทั้งสองยังคงก้มหน้านิ่ง ว่าอย่างไร เสี่ยวฉาง เจ้าของชื่อยังคงนิ่งเงียบ แม้สองมือที่วางบนตักนั้นจะบีบไว้แน่น ไป๋อวี้ปล่อยให้ความเงียบเป็นตัวช่วยของเสี่ยวฉาง ก่อนที่สาวใช้ผู้นิ่งขรึมจะเงยหน้าและตอบกลับมาในที่สุด ใจเจ้าค่ะ เป็นใจของคุณหนูที่เปลี่ยนไป ไป๋อวี้ยิ้ม แล้วเช่นนี้หากมีผู้ใดถามเจ้า จะตอบได้หรือไม่ว่า คุณหนูรองตระกูลไปจะแต่งเข้าวังใด เสี่ยวซีเงยหน้ามองรอยยิ้มของผู้เป็นนาย ใบหน้าของสาวใช้หมาน้อย พยักหน้าขึ้นลง ไม่ใช่วังฉินอ๋องแน่นอนเจ้าค่ะ ดี ถวายพระพรไทเฮาเพคะ ขอทรงพระเจริญพันปี พันปี พันพันปี สิ้นคำถวายพระพร ร่างบางที่ยอบตัวอยู่ ก็ถูกพยุงขึ้น โดยสองพระหัตถ์ของสตรีอาวุโส ผู้เป็นใหญ่ในวังหลัง ที่นางเพิ่งมาถึงเมื่อครู่นี้ วีเอ๋อ อายเจียยินดีกับเจ้าด้วย พระหัตถ์เหี่ยวย่นสวมปลอกนิ้วลูบเส้นผมของนางอย่างเบามือ แย้มพระโอษฐ์ให้นางทั้งพระเนตรและพระโอษฐ์ ขอบพระทัยเพคะ เจ้าคงเหนื่อยมากกับการแข่งขันนี้ อายเจียเตรียมของขวัญให้เจ้ามากมาย เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะไทเฮา และอีกหลายคำที่ชื่นชมนาง ไป๋อวี้เพียงตอบรับตามมารยาท จากนั้นผู้สูงศักดิ์ก็ชวนนางสนทนา พลางเสวยน้ำชาอย่างอารมณ์ดี ใบหน้างามของท่านหญิงเหมยฮวา คนปัจจุบันถูกประดับด้วยรอยยิ้มที่ปั้นแต่งออกมา แม้ในใจจะหวาดหวั่นอยู่ลึกๆ เหวยไทเฮาผู้นี้ทรงไม่ใคร่รักโอหยางเฟยหลงผู้เป็นโอรสนัก หากทรงรู้ว่านางและเขามีความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่กัน เกรงว่าเส้นทางโชคชะตาของนางและเขาจะยากเย็นมากกว่าเดิมนัก ฉับพลัน นางร้ายสาวจึงนึกถึงหนทางหลีกเลี่ยงความยุ่งยากจากบทบาทที่ตนเคยได้รับ หากเป็นนางร้ายก็ต้องใส่ร้ายนางเอก ขอโทษนะไปฮวา ข้าขอยืมชื่อเจ้า เพื่อเบี่ยงเบนความสนพระทัยของเหวยไทเฮาเสียหน่อย พักนี้หม่อมฉันไม่ได้พบฉินอ๋องเลยเพคะ ทั้งที่เพิ่งได้ตำแหน่งมาแท้ๆ ไป๋อวี้แสร้งก้มหน้าหลบซ่อนน้ำตาที่ไม่มีอยู่จริง เรียกความเห็นใจจากเหวยไทเฮา พูดถึงหมิงเอ๋อแล้ว ถ้าจำไม่ผิด เนื้อเรื่องของซีรีส์ในช่วงนี้ เหวยไทเฮาทรงรู้เรื่องของโอหยางหมิงเซียนและไปฮัวแล้ว ไป๋อวี้เองก็เคยแสร้งเป็นเดือดเป็นร้อน ให้พระนางทรงจัดการน้องสาวต่างมารดา เพื่อไปให้พ้นทางของนาง หม่อมฉันตั้งใจฝึกซ้อมจึงเก็บตัวอยู่ที่จวนตระกูลเจี้ย เห็นว่าท่านอ๋องไปที่จวนตระกูลไปอยู่บ่อยครั้ง หม่อมฉันรู้สึกว่า โธ่เด็กดี เหวยไทเฮาตบหลังมือของนางเบาๆ เพื่อเป็นการให้กำลังใจ อายเจียรู้ดีว่าเรื่องเช่นนี้ สตรีชั้นสูง เช่นเจ้านั้นลำบากใจที่จะพูดออกมา ทรงหมายถึงเรื่องของไปหัวที่เป็นน้องสาวต่างมารดา ที่กำลังสนิทสนมกับโอหยางหมิงเซียน ที่ทรงเข้าใจว่าไป๋อวี้ยังคงปักใจรัก และรู้สึกไม่สบายใจนัก ทำให้ผู้อาวุโสในวังหลังทรงเลือกที่จะคลายความคลางแคลงใจ เรื่องความสัมพันธ์ของไป๋อวี้ และโอหยางเฟยหลงที่สายของพระนางรายงานมา เหวยไทเฮาทอดพระเนตรไป๋อวี้ด้วยความเอื้ออารี เจ้าอย่าได้กังวลไป อย่างไรอ้ายเจียจะแต่งเจ้าเข้าวังฉินอ๋องให้ได้ นางตั้งใจจะให้เหวยไทเฮาทรงพุ่งความสนใจไปที่เรื่องของไปฮัวและโอหยางหมิงเซียน เพื่อจะได้ไม่ระแคะระคายเรื่องของนางและโอหยางเฟยหลง ผู้เป็นโอรสที่ไม่โปรดปราน แต่เหตุใดทรงพุ่งมาที่ประเด็นแต่งงานของนางกัน เจ้าเองก็อายุอานามไม่น้อยแล้ว 17 ก็ถือว่าไม่น้อยแล้วหรือ ทั้งฐานันดรและความสามารถของเจ้านั้น ในครานี้ประจักษ์ไปทั่วเมืองหลวง ไม่มีเหตุผลใดที่เจ้าจะแต่งเข้าวังฉินอ๋องไม่ได้ หม่อมฉัน ส่วนเรื่องของน้องสาวก็วางใจเถิด อายเจียไม่ปล่อยให้นางมาทำให้เจ้าเจ็บช้ำใจเป็นแน่ ขอบตำแหน่งฉินหวังเฟยย่อมเป็นของเจ้า ไม่อายเจียจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้ อย่าอายเจียจะขอสมรสพระราชทานให้เจ้าในวันพรุ่งนี้ Stop จบตอนค่ะ ตายแล้วจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เข้ามานะคะ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะฝากคำแนะนำติชมยังไง สามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ แอดเองก็พร้อมจะปรับปรุงนะคะสำหรับตอนต่อไปเป็นตอนที่ 59 แล้วค่ะ ชื่อตอนว่าไป๋อวี้คนเก่าไม่แตกต่างจากบิดาเลยแม้แต่น้อย เนื้อหาจะเป็นอย่างไร อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใด ต้องการจะติชมเข้ามา สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แอดเองก็พร้อมและยินดีจะปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ และในที่นี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณที่สนับสนุนช่องเข้ามา ถ้าหากมีท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องดินแดนนิยาย สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี 523-212-2279 ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ